อืม อืม ต้องหลีกทางให้เธอ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนะครับเอากะสิมีหอมแดงกระเทียมบักพริกเนาะบักพริกนี่ผมใส่ บักพริกบ้านเด้อพี่น้องครับถ้ามีถ้าบ่มีบักพริกบ้านผมสิใส่หอมแดงพี่น้องเอ้ยพริกแดงพี่น้องครับนี่พี่น้องแล้วก็กระชาย กระชายนี่สิเอาแต่ตัวนี้ลงพี่น้อง ส่วนหัวมันนี่ผมสิเอาไปตำให้มันหยาบๆเนาะพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดนิดนึงนะพี่น้อง แล้วก็ เอาน้ำ ปลาแดกปลาร้าเฮานี่ลงไปสักก่อนพี่น้อง นี่ลงไปเลยครับนี่พอสุกแล้วเนาะครับมันนิ่มแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มแล้วนะครับเครื่องนิ่มแล้วเฮาก็ปิดปิดแก๊สนะครับ แล้วเฮาสิตักตัวนี้ออกพี่น้องตักเครื่องออกนะครับ ตักเครื่องออกเด้อพี่น้อง ตักเครื่องออกเพื่อสิสิไปไปปั่นเด้อพี่น้องครับ เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปปั่นพี่น้องครับพอตักขึ้นมาเด้อพี่น้องก็สิเป็นแบบนี้ครับนี่เครื่องที่เราต้มให้มันนิ่มๆเนาะพี่น้องครับอ่ากะสิมีกระเทียมกระชายพริกบ้านเนาะพี่น้อง หอมแดงใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับเครื่องที่เราเตรียมไว้เนาะพี่น้องกำลังสลับสลับสิปั่น จากที่เราใส่เครื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิเอาเนื้อปลากระป๋องนะครับพี่น้อง อันนี้ผมใส่สามกระป๋อง สิใส่แต่เนื้อลงไปน้ำผมบ่เอาเด้อพี่น้อง ครับจะไปปั่นด้วยด้วยกันเลยแล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับอันนี้ผมสิไปปั่นแล้วก็น้ำ ที่ผมต้มไว้ผมก็สิเอามาใส่นิดนึง เพื่อที่จะให้มัน ปั่นคล่องๆบนมันปั่น อย่างมัน ปั่นยากให้มันปั่นง่ายๆพี่น้องพอปั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิเอาเครื่องลงครับพี่น้อง เครื่องที่เราปั่นนะพี่น้องครับเอาลงครับ ตำไอ้หัว หัวกระชายเด้อพี่น้องเอาลงครับตำหยาบนะพี่น้องเขาก็สิเอาใบบักกูดลงน้ำนะพี่น้องใบบักกูดนี่พี่น้อง ลงไปเลยครับ เทลงไปครับใส่บักพริกเนาะพี่น้องพริกบ้านคือกันพี่น้องบ้านผมเอิ้นพริกหลอ อันนี้คือชูรสด้วยครับผมชูรสลงไปเลยใส่น้ำตาลนิดนึงอันนี้เกลือด้วยพี่น้องครับ พอปรุงเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องผมก็จะใส่ ขาไก่ที่ผมต้มไว้ อันนี้จะเป็น สูตรวิธีรัดเรียบร้อยไว้พี่น้องเราก็ใส่ต้นหอมแล้วพี่น้อง ที่เราซอยไว้ ผักอีตูนะพี่น้องเนาะลงเลยครับลงเลยพี่น้องครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับอืมสูตรนี้ผมใส่แต่ตีนไก่เด้อครับพี่น้องนี่พี่น้องเป็นยังไงครับจะแซ่บบ่พี่น้อง
มาจ้าพี่น้องจ้าขนมจีนน้ำยาป่าจ้าแบบข้นคลักข้นคลักข้นคลักโอ้โห
ปาด
อัญญะสิน อืม
พี่น้องครับจะบอกว่าอันนี้พร้อมวิธีทำเด้อพี่น้องครับ
มาจากเสียบๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า
มามาของแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  ให้ล่มเศร้าพัดก่อนล่มดีดีพี่น้อง
อิหยัง อืม
อืมดูพี่น้องเอาลงไปอีก
มา พริกถุงหน่อย
ทุ่งหน่อยๆแต่เน้นใน
ๆพอแล้ว
<laughs> ใส่มึงนะมึงเอาของแสบ
เอาใส่ปกติพร้อม
ใส่เลย ของแสบเนี่ย
มาจากแซ่บๆน้ำกัน
สูตรนี้สูตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ลังยากบอก สูตรนี้สูตรเข้มข้นพี่น้องครับนี่ อืม
อันอันนี้ก็บ่ ยำยำพริกปะป๊า
ละเอียด ละเอียดก็จะแสบจ้ะ
ปะป๊าเฮ็ด ย่านอัน
บ่เป็นหยังใส่เลย
บักพริกอะนะ ฟุ้งเข้าตามาแซ่บๆจ้ะ
ยำจะหน่อยเนาะ มาเด้อพี่น้องครับกินน้ำกันครับแซ่บๆครับผม
ขอใส่ อ๋อวันนี้ใช้เส้นสดเหรอ
อืม
อืม
ซื้อเส้นสดมานี่เส้นสดมาก หิวพี่น้อง ต้ม บ่ต้มก็เลยใส่มาเลย
เส้นสดมันบ่คืออันนั้นจ้ะพี่น้อง มันบ่คือเส้นตำมี่อะถ้าเส้นตำมี่อะโอ้ เหนียวนุ่ม
ไม่ได้ว่าแล้ว โอ้หอนเลยนี่
หื
หอนเลย
ม
รายการบ่ พุ่นนะ ปาดสิแต่ว่าเด้อ
ดอกข้าวจ้ะ
นี่
เฮ้ยบ่แม่น
ดอกกระเจียว
อืม
มาพี่น้องมา
ดอกกระเจียว
อืม
กินไก่ ดูดตีนไก่กัน
มันละ หืม
อืม
ก็อ่อนดีนะมันละ
ชั่ว ชั่วขึ้นมา
อืม
อืม
ผักกันจองลวกกับผักบุ้งพี่น้องนี่
มาจากพี่น้องจ้ะอุ้ย แคบหมู กินก็แคบหมูกรอบ
อืม กับ
อืม
ผักกันจองอ่อน
อืม ปั๊บ
เบื่อก็ต้องดี
อืม
คันผู้ใดมักวิธีทำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องกดติดตามให้นำนะครับ
ป๊าด ขอคำนี่ว่า
เอาเลยครับเอาเลย กดติดตามให้ก่อน
หลีกทางให้ก่อน
<laughs> แซ่บด้วยผักกระเจียว
อร่อยมาก
อืม อืม
อืม
ต้องหลีกทางให้เธอ
อืม
ผักกันจอง
อร่อย
ม่วนใส่เสียนรส ทำยังไงพี่น้อง มา อืม
ผักชีลาวค่ะ
นี่ที่เราใส่เลย
เข้ากันเด้
เข้ากันแล้วเนาะ
กับอัน
หอมไปยัง
น้ำยาปลาจ้ะพี่น้อง
อืม ผักเต็มหนึ่งพี่น้อง นี่ละ กิน กินน้ำยาผักตรงหลายๆ
นะน้ำยา อือ คนๆเลยจ้ะ
เสียงมันดูดป่ะน้ำหนักมันไหลลงเนาะ
เส้นดูด
อืม
บ่คือเส้นต่ำเด้ เส้นต่ำเนี่ยสุดยอด อืม
พอให้ดูดเนาะ
แม่น เส้นต่ำไม่ดูดน้ำเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม
อืม หวานไปเลย ครับยังไง
อืม จับ
อืม กินไก่เปื่อยๆ
แซ่บ
ดอกกระเจียว
ผักลวกผักกันจองลวกแซ่บ
ป้า ตุนจนกระดูกเปื่อย
อืม
ตีนไก่
ปลาต้มไปแล้วที่หนึ่ง
อืม
ต้มไปแล้วเวลาเขาเดี๋ยวเขาก็ลงแป๊บเดียวมันก็เปื่อยพอดี ที่ง่ายๆ
มาจ้ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
ผักหลวงมันหวานพี่น้อง
แซ่บๆ
อากาศฝนสิตกอีกแล้วเนาะ
อืม
กินผักหลายๆเนี่ย บ่อ้วนเด้ มันบ่อิ่มเด้
แม่นบ่
<laughs> แต่ว่า มันสิไปเป็นกาดอยู่ข้างใน
บ่อ้วนมาฮะ
อืม
บ่อ้วนไหมซัน บ่เหลียวเบิ่งเมียเลย
<laughs>
น่ะเส้น
บดเหรอ
เอาไหม
พูดจูโกอยู่
<laughs> ก็มีแต่คนกินคำหน่อยๆอ่ะ
อืม ครับแซ่บพี่น้อง เด้อพี่น้องเบิดละ อืม ข้าวไก่เปื่อยๆ
อืม มาจ้ะม้วนเส้น ไผมักม้วนเส้นคือกันนะจ้าพี่น้อง อืม
มักคักเส้นเนาะห้องก็ดี อืม ผักหลายอย่างเนาะ เครื่องมันเนี่ย เครื่องแน่นๆพี่น้อง ประหยัดงบพี่น้องสูตรนี้ อืม
น้ำยาปลากระป๋อง
อืม
ใส่กี่กระป๋องอ่ะ
สาม ประหยัดอยู่บ่ล่ะ
ไม่ <laughs> ปลากระป๋องสามอันก็
หกสิบ
หกสิบ ปลาตัวหนึ่งก็โลละหกสิบห้าอืม
หกสิบห้า อืม ครึ่งตัวว่าถึง
ประหยัดตรงไหน
เขาจะเอาผ้าบาเลย
ถ้าครอบครัวใหญ่ไม่มีประหยัดค่ะทุกคนค่ะ เพราะทำทีก็คือกินทั้งครอบครัว
เขาจะเอาผ้าบา
ว่า
ประหยัด
ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมติว่าอัน เฮ็ดกระป๋องเดียวแล้วกินหน่อยๆอ่ะแม่นอยู่ ใช่ไหมล่ะ ได้อยู่นะ
คนเดียวกันแมนอยู่บ่พักกับแพงนึง ก็ใช่
สรุปแล้วไปกินอยู่หันดีกว่า
ประหยัดสุด
บุฟเฟ่ผักด้วย
สำหรับอันนี้สำหรับเวลาปาร์ตี้กัน
อืม
กินพี่น้องมาหากัน กินได้แบบนี้ กินผู้เดียวไปกินอยู่ร้านแนะนำครับผม
แม่นค่ะ บ่ต้องคิดว่าอันอยู่ร้าน ห้าสิบหกสิบบาทแพงทุกคนซื้อมาทำกินเองอ่ะหมดเยอะกว่าอีกนะคะทุกคนค่ะ
บ่แพงเด้อ
ใช่ไหม
ก็ได้ไปทำซื้อเขาหาบาทได้อยู่วะบ่ได้เลย
สิบบาทยังไม่ค่อยอยากขายเลย
อืม เนี่ยผักเต็มหนึ่ง
ผักสิบบาทนะได้ไม่กี่ ไม่กี่ต้นเอาจริงๆต้นหอมนี่ สี่ต้น เนาะป้าเนาะ
หลังเขาพักเต็มหนึ่ง
อืม
กินผู้เดียวเนี่ยไปซื้อกินอยู่ร้านครับ กัน
สิบผ่าเอเหมือนอันนั้นอะอะไรนะขึ้นช่ายนะ ต้นเดียว
อืม
เนาะแล้วก็มีแยกออกมาไม่กี่กิ่งเนาะป้าเนาะอืมสิบบาทนะ
ราคาบ่ลงผักผักผักกูมึง
แพงมาก
จะว่าได้ปลูกผัก กินเองเลยพี่น้อง
เบียร์อิ่ม
จะว่าได้ปลูกผักกินเองเลย
ใช่
ซองหนึ่งจะบาท ซองหนึ่งสิบห้าบาท ยี่สิบบาทแล้วแต่ มาปลูกบาทนี่กินลงไป กินกระบทัน อันเบียร์มันก็ไปขอน้ำพี่น้อง สองสามเบียร์
เหมือนพวกข้าวกระพงกะเพราอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ทุกคนแต่ก่อนนะขายได้นะเนาะเราขายนะกล่องละสามสิบห้าบาทเอง กำไรอ่ะ
บางอย่างมันก็บ่ได้แพงแต่ก่อน
บอกบอกครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะอ้วนเนาะขนาดขายแค่สามสิบห้าเนี่ยเขาข้าวกล่องกล่องละแค่สามสิบห้าบาทสมัยก่อนเบียร์ขาย เดี๋ยวนี้นะห้าสิบบาทนะกำไรแทบไม่ค่อยเห็น ของมันแพงคิดดูไข่อ่ะแพงละร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแต่ก่อนนะขายอ่ะไข่เนาะเราซื้อมาขายเนาะไข่แผงละห้าสิบหกสิบเอง
สมัย
ขึ้นมาเป็นเท่าตัว
สมัยแต่ก่อนอ่ะ บอกเขาบอกพี่น้องสมัยแต่ก่อนอ่ะ พ่อค้าแม่ค้าสามารถซื้อของมาตุนไว้ มันยังถือซื้อหลายๆ
อืม
คู่มือนี่ ซื้อหลายจังไรของมันบ่ลงเนาะแพงเด้อ
ถึงซื้อเยอะก็ลดไม่เยอะ
บ้านนี้
แต่ก่อนน้ำมันสี่ขวดร้อยเนาะอ้วนเนาะ
บ้านนี้ พ่อค้าน่ะ พ่อค้าหน่อยก็คนซื้อของมือนี่
อืม สมัยนี้อู้น้ำมันน้ำมันก็ขวดละห้าสิบบาทแล้วเนาะ น้ำมันขวดหนึ่งเท่าตัวอย่างวะ
มันบ่เท่าตัวแล้วมันสองเท่าเลยขึ้นมาบางอย่าง
ขึ้นหลายแฮงเอาล่ะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ฝอยคักเลย ทั้งกินทั้งเว้าเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ ใครชอบสูตรวิธีทำสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ